ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาดูเหรียญพายนะครับ อันนี้ยังไม่เข้าตลาดก็คือเป็นสีม่วงๆข้างล่างนี่ ตอนนี้เขาเปิดเป็นกระเป๋า wallet ด้วยนะครับ คือตัว Pi Browser เนี่ยคือเป็นทดลองกระเป๋า wallet ไว้ ซึ่งเราเข้าไปสมัครได้ ส่วนตัวพายนี่คือการขุดนะครับ ช่วงนี้มันขุดฟรีอยู่นะ ก็จากที่ผมขุดมาก็ผมก็ขุดคนเดียวมาประมาณหลายเดือนแล้วนะ ได้วันละประมาณ 8 เหรียญ เมื่อก่อนวันละประมาณ 40 กว่าเหรียญ กว่าเหรียญพายนะ แต่ว่าตอนนี้คือมันขุดได้ 8 เหรียญเพราะว่าคนเริ่มขุดเยอะขึ้น แล้วก็สามารถมีตัวแชทนะครับผมเข้าไปคุยกับคอมเมนต์กับพวกคนในคนไทยได้ มีอังกฤษมีภาษาเข้าไปพิมพ์คุยกันได้ อยากรู้อะไรก็ลองไปสอบถามกันดูนะครับ ก็เหรียญนี้มันก็จะขุดลงเรื่อยๆ ตอนนี้ยังมันไม่เข้าตลาดแต่ว่าเห็นมีข่าวว่าในอนาคตน่ะประมาณเดือนธันวาเนี้ยเขาจะเข้าตลาดแล้วนะครับผมก็คือใครอยากขุดก็ลองขุด อันนี้เป็นการขุดฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ เราก็ไม่เสียอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นการขุดแบบฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เหมือนสมัยก่อนบิตคอยเงี้ยเขาก็แจกวันละประมาณ 50 บิตคอยเลยนะ ตอนที่มันเปิดตัวแรกๆ แต่ไม่มีคนสนใจ แต่ตอนนี้เหรียญละ 1 ล้านบาท ส่วนพายเนี่ย คือตอนนี้กระแสมาแรงนะครับผมว่าเหรียญจะมาเท่าไหร่มากกว่านะครับผมว่าอาจจะราคาขึ้นประมาณ 10 US ต่อ 1 พาย หรือว่า 100 US ถึง 1,000 คือกระแสแบบคนแบบพูดกันเยอะมากเลย แล้วก็มีเริ่มเอารูปมาลงว่าซื้อรถซื้อมือถือรับเป็นเหรียญพายของประเทศอื่น แต่ว่าเหรียญเนี้ยคนจีนขุดกันเยอะมาก ที่ผมอ่านในข่าวอ่ะ คือคนจีนแบบถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดของคนขุดอ่ะ คือในเนี่ยคนจีนจะเยอะมาก แล้วทีนี้เพื่อนผมแนะนำมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงอะไรเท่าไหร่ บางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะ เพราะว่าผมก็ดูความเสี่ยงว่า เอ๊ะ อันนี้มันก็ไม่ได้ใช่อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ตามกระแส แต่ทีนี้เรื่องพายเนี่ยคือกระแสมันมาแรง ผมก็เลยเอาคลิปมาลงนะครับผมว่ามันเริ่มมีกระแสการขุดเหรียญฟรี แล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็นเหรียญที่ทำมูลค่าได้สูงมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดสายฟรีมีแต่เสมอตัวกับได้นะครับผม สายฟรีนะครับ สายฟรีก็มาลองกันดูนะครับผมว่ามันยังไง มีแค่เสมอตัวก็ได้ ถ้าเรามาดูเนี่ยคือมันก็จะมีช่องแชท มี energy อะไรอย่างเงี้ย คือตรงสีเขียวๆเนี่ย สีเขียวๆที่ผมติ๊กเนี่ยก็คือมันเป็นกำลังขุดนะครับผม เราจะขุดกับเพื่อน แล้วก็มันก็จะมีคิดกำลังขุดว่าเราจะขุดได้ประมาณเท่าไหร่ และตอนนี้ผมขุดมันต้องกดขุดทุกวันทุก 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ 3 ชั่วโมง 25 นาที ผมก็ต้องกดขุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เพื่อที่จะได้ขุดไปเรื่อยๆบางวันผมก็ลืมขุดก็มีก็เสียไปเลยวันหนึ่ง8เหรียญอันนี้ผมก็พยายามกดให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะ เผื่อจะอนาคตมันจะดีขึ้นนะครับผม มันก็น่าดูแล้วก็มีเฟรนเพื่อนอันนี้ถ้าเกิดเราชวนเพื่อนได้เท่าไหร่มันก็จะขึ้น แต่ว่าถ้าเราไปสมัครกับทีมใหญ่มันก็ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าเราก็ต้องไปชวนเองแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมขุดคนเดียวสบายใจอันนี้เพื่อนผมชวนมาผมก็ลองขุดเล่นๆดูมันก็โอเค คือด้วยความขุดเล่นๆน่ะไม่คิดว่ามันจะมีกระแสข่าวว่าเหรียญมันจะเยอะจริงๆผมขุดหลายเหรียญมากเลยแต่ว่าถ้าไหนที่แบบมีกระแสเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงนะครับผม อันนี้ก็คือแบบเหรียญ ดูแล้วมันน่าจะมีอนาคตในภายภาคหน้านะครับผม แล้วก็เขาก็จะมีระบบบล็อกอะไรเงี้ยเราก็ต้องยืนยันตัวตนผ่านเมลผ่านเบอร์โทรผ่านอะไรพวกนี้ทำให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ภาษามันก็มีแค่ต่างประเทศแค่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูอาจจะอนาคตอาจจะมีเครื่องขุดพายด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเหมือน Dogecoin เหมือน Ethereum เหมือน Bitcoin อ่ะที่เราต้องใช้เครื่องขุดมาแต่ตอนนี้คือเราขุดผ่านแอปยังฟรีอยู่นะครับยังไม่เสียตังค์ ก็รอลุ้นว่าจะเข้าตลาดประเทศไทยเมื่อไหร่แค่นั้นเองตอนนี้ผมมี310เหรียญละขุดมาหลายเดือนมากเลยนะครับผม โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็รหัสติดตามมันก็มีนะครับผมก็คือใครที่อยาก เข้าต่อจากผมผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมในตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็รหัสโค้ดคือเกิดไปสมัครเฉยๆยังไม่ได้นะครับต้องมีรหัสโค้ดด้วย ก็คือเป็น P ตัวใหญ่ ATJ 4615นะครับก็ไปกรอกโค้ดเข้าไปสมัครกันได้นะครับผม เข้าไปสมัครกันได้นะครับผมโอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ